สวัสดีครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์วันนี้พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ตำบลเชียงเครือ ตำบลที่เรามานี้เป็นตำบลที่ได้เข้าร่วมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 ซึ่งเป็นตำบลต้นแบบแห่งอารยเกษตร ตำบลแห่งเกจิอาจารย์ที่มีคนหลั่งไหลมาทั่วสารทิศ มีวัฒนธรรมเก่าแก่ตั้งแต่สมัยธราวดีโอบอุ้มด้วยป่าชุมชนขนาดใหญ่ ตำบลเชียงเครือเป็นตำบลขนาดกลางอยู่ห่างจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือราว 15 กิโลเมตร มีถนนเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกตัดผ่านใจกลางตำบลนำความเจริญทั้งด้านคมนาคมเศรษฐกิจและรายได้มาสู่ประชาชนในตำบล ตำบลเชียงเครือมีเนื้อที่ประมาณทั้งหมด 87.17 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 11 หมู่บ้านครับ มีจำนวนประชากร 7,092 คน มีจำนวนครัวเรือน 2,319 ครัวเรือน ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงวัยแรงงานถึง65%ของจำนวนประชากรเลยทีเดียวครับ ตำบลเชียงเครือเป็นตำบลที่มีความโดดเด่นหลากหลายทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม รวมไปถึงภูมิศาสตร์ที่ตั้งที่มีเส้นทางคมนาคมเป็นจุดแข็งที่เชื่อมโยงไปถึงภูมิภาคประเทศเพื่อนบ้านในการขนถ่ายผลผลิตทางด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมีศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศเข้ามาในพื้นที่ตำบลเชียงเครือส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจสังคมทั้งในพื้นที่ตำบลเองยังส่งผลไปต่อระบบอื่นๆของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยครับจากข้อมูลเพจอีสานอินไซต์ปี 2567 การท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกเดือนตลอดทั้งปี ปัจจัยสำคัญคือความศรัทธาในหลวงปู่ศิลาเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพนับถือส่งผลให้มีผู้เยี่ยมเยียนสะสมตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2567 กว่า 2 ล้านคน เพิ่มขึ้น 150% เมื่อเทียบเท่ากับปีที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นอัตราสูงที่สุดในภาคอีสาน การเติบโตนี้สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง 3,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 118% ส่งผลให้เศรษฐกิจในพื้นที่มีความคึกคัก และเกิดการกระจายรายได้ไปยังชุมชนทำให้เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพให้กับชุมชน แรงงานทำให้ระบบเศรษฐกิจของตำบลเชียงเครือเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ จากฐานข้อมูลจปฐ.ในปี 2568 ตำบลเชียงเครือมีรายได้เฉลี่ยต่อคน 89,750 บาทต่อคนต่อปีเลยทีเดียวครับ ตำบลเชียงเครือมีความมั่นคงทางอาหาร ส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากระบบชลประทานที่ไหลผ่านตำบล และแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่มีอ่างกระจายตัวไปตามที่ต่างๆ อาทิเช่นหนองผักแว่นและหนองเลิงแฝก มีป่าชุมชนขนาดใหญ่ ป่าโคกดอนกลม ป่าโคกใหญ่ ป่าโคกหนองแล้ง ป่าโคกหนองผำ และป่าสาธารณะในเขตตำบลเชียงเครือ ให้ประชาชนตำบลมีศักยภาพในการผลิตอาหาร และมีตู้เย็นตามธรรมชาติจากป่าครับ ทำให้มีความหลากหลายของอาหารสามารถหล่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัว ทั้งมีการแบ่งปันให้กับเครือญาติและเพื่อนบ้านใกล้เคียง มีการแบ่งปันอาหารในตำบลผ่านโครงการถนนสายบุญ นำข้าวสารอาหารแห้งมอบแก่ครัวเรือนยากจน ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและครัวเรือนติดเตียง ชุมชนมีการบริโภคอาหารปลอดภัย ประชาชนปลูกผักไว้รับประทานเองภายในครัวเรือน มีโครงการอบรมให้ความรู้พร้อมทั้งสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก การจัดการการศึกษาดูงาน เพื่อส่งเสริมการทำเกษตรแบบผสมผสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ก่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิต มีการสร้างงานสร้างอาชีพ รายได้ในชุมชน ตำบลเชียงเครือ มีพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปีนาปังมากกว่า 1,700 ไร่ มีพืชเศรษฐกิจที่โดดเด่นอาทิเช่นยางพารา มันสำปะหลัง อ้อย และแปลงผลไม้เช่นทุเรียนอินทผลัม มีแปลงโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่ 18 แปลง สามารถเก็บกักน้ำได้ถึง 65,000 ลูกบาศก์เมตร มีต้นไม้ที่ปลูกในแปลงมากกว่า 4,500 ต้น มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นศูนย์การเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบที่ประชาชนในตำบลและจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาศึกษาดูงาน มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและกลุ่มอาชีพต่างๆ มากถึง 42 กลุ่มครับ ในชุมชนยังมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย โดยมีการสร้างบ้านและปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้ครัวเรือนผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบาง ชาวตำบลเชียงเครือมีกิจกรรมพัฒนาสาธารณประโยชน์ของตำบล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำถนนที่สาธารณะอยู่เป็นประจำ คนในชุมชนมีความสมัครสมานสามัคคี ผ่านวัฒนธรรมประเพณีฮีต12 คอง 14 เป็นจุดเชื่อมให้ทุกคนรวมกันครับ ทุกคนต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อให้งานประเพณีออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ อาทิเช่น ประเพณีบุญปราสาทผึ้ง ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีบุญเดือน 4 ประเพณีเข้าพรรษา มีการส่งเสริมการป้องกันลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติดในชุมชน และมีผลการดำเนินงานด้านการปลอดอบายมุขและยาเสพติดที่เป็นรูปธรรม 11 หมู่บ้านในตำบลเชียงเครือ มีกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด และเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งเป็นกองทุนที่ใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทำให้ชุมชนตำบลเชียงเครือเป็นตำบลที่ปลอดยาเสพติดครับตำบลเชียงเครือมีการนำข้อมูล Big Data จปท.และข้อมูลระบบ TPMap Logbook มาใช้ในการกำหนดแผนงานโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาความยากจนในหลายมิติทำให้เกิดความแม่นยำในการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดและคุ้มค่า มีทีมชุดปฏิบัติการประจำตำบล มีทีมพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อการกำจัดปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุดครับ มีการกำหนดแผนระดับหมู่บ้านไปจนถึงระดับตำบล เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาบนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมครับตำบลเชียงเครือมีกลุ่มอาชีพเข้มแข็ง ยังมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและกลุ่มอื่นที่มีเงินทุนหมุนเวียนมากถึง 20 ล้านบาท และยังสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ มีการแปรรูปกลุ่มตลาดความเติบโตอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง มีการกระจายตัวอยู่ทุกหมู่บ้าน กลุ่มเครื่องจักสานของตำบลเชียงเครือ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ขึ้นทะเบียนภูมิปัญญามากถึง 8 สาขาอาชีพ ชุมชนมีการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างดี มีโครงการส่งเสริมการคัดแยกขยะ ชุมชนมีธนาคารขยะ ปลูกฝังการคัดแยกขยะ มีการปลูกฝังด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดิน น้ำ อากาศ และสภาพแวดล้อมในชุมชน มีการสร้างความเข้าใจและมาตรการรณรงค์ต่อต้าน มาตรการการหยุดเผาหยุดฝุ่น PM 2.5 ตำบลเชียงเครือมีพื้นที่ป่าชุมชนที่กระจายไปในบริเวณรอบเขตตำบลกว่า 2,000 ไร่ ซึ่งชุมชนเองก็มีการบริหารจัดการทรัพยากรป่าในรูปแบบคณะกรรมการกำหนดกติกาในการดูแลรักษา มีนวัตกรรมเข้ามาบริหารจัดการทำให้ป่าชุมชนมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นตู้เย็นตามธรรมชาติ ที่สร้างความมั่นคงทางอาหารตลอดทั้งปี สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 7,000 ตัน ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ยังเป็นตำบลนำร่องในการขับเคลื่อนอำเภออารยเกษตรทั้ง 5 ด้าน โดยมีศูนย์การเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลหมู่ที่ 5 บ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ของนายสมพรพานสำราญ ซึ่งในปี 2568 ได้รับรางวัล 1 จังหวัดศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ เป็นศูนย์เรียนรู้การในการขับเคลื่อนงานด้านปากท้อง ด้านหนี้สิน สร้างความอยู่ดีกินดี แก้ไขปัญหาหนี้สิน โดยโคกหนองนาส่งเสริมปรับปรุง พัฒนาการผลิต สร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อการอุปโภคบริโภค และจำหน่ายเป็นรายได้อย่างยั่งยืนมั่นคง มีส่วนราชการหน่วยงานประชาชน นักเรียนนักศึกษา เข้าศึกษาเรียนรู้อยู่เป็นประจำ และขยายไปสู่เครือข่ายโคกหนองนาโมเดลทั้ง 18 แปลงในตำบลครับ ดีใจที่ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ ของพี่น้องตำบลเชียงเครือ ผมยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวในตำบลที่ยังนำเสนอไม่หมด หวังอย่างยิ่งว่าท่านจะได้มาสัมผัสกับเรื่องราวดีๆ คนจริง สถานที่จริงในระดับต่อไปครับ สวัสดีครับ
ประธานหมู่บ้านประธานชุมชน นายก